ไฮไลท์วันนี้นะคะ อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งอีก 1 คันนะคะ ในบริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้นะคะ ขออนุญาตนำเสนอเป็นรถ Isuzu mux นะคะ เครื่องยนต์ 1.9 DVD ปี 17.18 ค่ะ เลขไมล์ 90,000 กิโลนะคะ ราคา 659,000 บาท ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%นะคะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับท่านใดสนใจนะคะ อยากเป็นเจ้าของรถยนต์ 7 ที่นั่งอย่าง Isuzu mux สีขาวมุกคันนี้นะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ สนใจก็มาลองชมมาลองขับรถตัวจริงได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะนะคะ สภาพตัวรถบอกก่อนเลยว่าใหม่เอี่ยมนะ ภายในภายนอกรถไม่ช้ำจริงๆ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ เดิมๆโรงงานประวัติชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแน่นอน ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะนะสำหรับใครท่านใดนะคะตามหารถยนต์ประมาณนี้อยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะเอมมี่พาชมรอบคันนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปเต็มกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี กรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้นะ พบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถยนต์ 7 ที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคย วันนี้นะคะ อัปเดตเป็นรถ Isuzu mux 1.9 DVD ปี 17.18 นะคะ เลขไมล์ 90,000 กิโล ราคาตั้งขายที่เพชรยนต์ 659,000 บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ยอดเต็มฟรีดาวน์นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79%นะ ผ่อนเดือนละ 12,000 บาทตลอดสัญญาค่ะสำหรับใครท่านใดสนใจนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ด้านล่างขวามือใต้คลิปนะเอมมี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะคะ หรือ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยไลน์ชื่อเอมมี่นะคะ สามารถขอตัวรถเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือ location ร้านได้เลยนะคะ ใครสนใจก็จองก่อนได้ก่อนเลยนะ ลูกค้าต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันนะคะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันเลยดีกว่าสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟคู่หน้า สวยๆเลยค่ะคุณพี่จ๋านะ เป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับตัว Daytime Running Light ค่ะนะคะ แล้วก็มี LED ให้เรียบร้อยนะ สวยๆเลยคันนี้โคมไฟคู่หน้าเดิมๆโรงงาน ไฟสวยๆนะคะ ไม่มีรอยแตก น้ำไม่เข้านะคะนะเดิมๆของศูนย์ติดรถเลยสภาพดีๆ มาพร้อมกับตัวนะคะ กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่พร้อมกับตัวโลโก้ Isuzu นะคะ อักษรอยู่ครบ ตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งให้จากโรงงานเรียบร้อยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 6ขอไข่ขอไข่ 7807 กทมค่ะ สนใจคันนี้ก็แคปป้ายทะเบียนตัวรถนะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะ ตัวรถนะคะเป็นสีขาวมุกนะ สีเดิมๆโรงงานนะคะ สีตรงกับตัวสำเนาเล่มสวยๆนะคะ สีไม่เพี้ยนนะคะ สีเดิมบางรอบคันนะ มีเก็บงานมาบ้างบางส่วนนะคะ เรื่องปกติของรถยนต์มือสองนะที่ต้องเก็บกันชนหน้ากันชนหลัง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ เก็บเพื่อความสวยงามนะสำหรับตัวรถนะคะนี่เลยเหลี่ยมสันแต่ละจุดนะคะโค้งมนสวยงาม ไม่มีร่องรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ สีสวยๆนะคะ แล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะคันนี้นะคะ เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมๆขอบ 18 นะคะแม็กเดิมๆโรงงานเป็นแม็กอลลอยค่ะ นะคะแม็กอลลอยเดิมๆมาพร้อมกับตัวยางยี่ห้อ Bridgestone นะยางยี่ห้อ Bridgestone นี่ยางเดี๋ยวเอมมี่เปลี่ยนให้นะคะ4เส้นเลยนะยางเดี๋ยวเอมมี่เปลี่ยนให้นะยางเริ่มเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนให้4เส้น นะคะ ตัวรถสวยๆเลยนะตัวกระจกมองข้างนี่สีโครเมียมนะเป็นกรอบโครเมียมสวยๆโครเมียมแท้นะจ๊ะตัวนี้ออกศูนย์เลยไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นสนิมค่ะพร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวด้านซ้ายและขวาทั้งสองฝั่ง นะคะคันนี้ติดฟิล์มมาเรียบร้อยรอบคันนะคะฟิล์มเนี่ยประมาณ 40-60 รอบคันนะ ไม่มืดแล้วก็ไม่สว่างจนเกินไปนะคะแล้วก็พร้อมกับตัวกันสาดสีขาวนะคะกันสาดสีขาวของ mux ตรงรุ่นทั้ง4บานสวยๆเลยนะคะดามเปิดประตูนี้เป็นโครเมียมนะมีกันรอยให้ครบถ้วนนะคะกุญแจนี้เป็นรีโมทแบบไขนะคะ ขออนุญาตรีวิวด้านในต่อเลยนะสำหรับตัวด้านในนะคะประตูฝั่งคนขับนี่เป็นสี two-tone นะคะดำสลับกับเบจตกแต่งลายไม้สวยงามนะคะ ไม่ช้ำนะภายในไม่ช้ำเลยสภาพสวยกิ๊บจริงๆคันนี้แล้วก็ตัวกระจกนี้ปรับระบบไฟฟ้า4บานคนขับ1บานปรับออโต้ระบบ central lock ค่ะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะตัวนี้ นี่ค่ะกุญแจขออนุญาตสตาร์ทให้ดูกันเลย นะคะพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัยหนังเดิมๆโรงงาน multifunction จัดเต็มนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control Paddle Shift มีมาให้ครบถ้วนนะคะเลขไมล์คันนี้วิ่งอยู่ 98,000 กิโลนะคะวิ่ง 89,000 วิ่ง 98,000 กิโลเดิมๆโรงงานค่ะนะคะ 1.9 ให้มาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift มีมาให้ครบถ้วนนะคะคันนี้เป็นหน้าจอนะคะ smart นะเป็นหน้าจอ Android นะคะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เพิ่มเติมเปลี่ยนหน้าจอมาเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะแอร์ระบบ manual นะคะ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติค่ะ ตัวเบาะนะคะเบาะหนังเป็นเบาะหนังสีเบจสภาพดีนะคะหนังนุ่มๆสบายๆนะแล้วก็ตัวเบาะคนขับนี่ปรับไฟฟ้าค่ะ รับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะว่ารถของเราสวยทุกคันแน่นอนจากที่ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะคะแล้วก็นี่ที่ดูรอยกระดูกงูนะรอยกระดูกงูเดิมๆบางๆทุกคันอย่างนี้เลยค่ะนะคะใครสนใจก็มาจับมาจองกันได้นะคะแล้วก็ตัวโครงสร้างที่ดูนะน็อตแต่ละจุดเดิมๆสวยๆพวกนี้นะคะไม่มีการตัดต่อตัดแต่งแน่นอนค่ะกลอนประตูเดิมๆโรงงานมีแต้มสีรอยมาร์กจากโรงงานเดิมๆหมดเลย นะได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะพี่คันนี้นะในราคา 659,000 บาท 659,000 บาทค่ะกับ Isuzu mux รุ่น 1.9 นะคะ DVD ปี 2017.18 ค่ะนะคะพี่ดูโครงสร้างสภาพด้านใน นี่เลยนะ สวยๆเนียนๆกริบๆสภาพดีสุดๆนะคะมีจอกลางให้ด้วยนะคะดูทีวีฟังเพลง YouTube ดูหนังดูการ์ตูนได้หมดเลยมีลูกมีเด็กตอบโจทย์แน่นอนค่ะคุณแม่คุณพ่อคุณแม่นะคะนะคันนี้นะใครสนใจมาลองชมรถตัวจริงนะคะมาหาน้องเอมมี่ได้เลยพี่ที่เพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลยนะคะไม่มีวันหยุดนะเข้ามาแล้วก็ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับตัวด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายนี้เป็นหลอดไส้ปกติเนาะเป็น two-tone แดงทับทิมกับสีขาวนะคะไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรก เนาะตรงนี้ ด้านหลังมีคิ้วนะคะโครเมียมให้คาดท้ายรถขนาดใหญ่ค่อนข้างสวยงามนะคะแล้วก็โลโก้อีซูซุอยู่ครบค่ะ โลโก้อีซูซุอยู่ครบค่ะนะคะแล้วก็ตัวฉลอง60 ปีอีซูซุมีให้ครบถ้วนเลยนะคันนี้นะ สวยๆเลยค่ะนะคะใครท่านใดสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะก็มาจับมาจองกันได้เลยนะตัวนี้นะจองล็อกรถได้เลยคุณพี่จ๋านะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะนะคะสำหรับตัวนี้นะ ด้านหลังเป็นระบบ manual อยู่นะแล้วก็ตัวโครงสร้างเดิมๆเห็นไหมคะโครงสร้างเดิมๆฝาท้ายไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะน็อตเดิมๆไม่มีขยับน็อตเดิมๆโรงงานไม่มีขยับนะตัวเบาะด้านหลังนี่คือพับได้ดึงแค่นี้พอแล้วก็ดันออกไป นะคะดึงแล้วก็ดันออกไปนะคะเห็นไหมคะเรียบเลยนะเก็บของได้เยอะแถวที่นั่งแถวกลางนี่ก็พับเรียบได้เหมือนกันนะคะปูที่นอนปิกนิกใครสายแคมปิ้งสายเดินทางสายท่องเที่ยวสายออกทริปตอบโจทย์แน่นอนนะสำหรับตัวนี้นะ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะที่ทางอีซูซุทำมานะคะนี่ ใส่รองเท้าใส่ของกินใส่ของที่มีกลิ่นก็ได้เหมือนกันนะปิดสนิท นะตัวนี้ เห็นไหมคะโครงสร้างเดิมๆสวยๆเม็ดอาร์คเดิมๆน็อตไม่ขยับแต่ละจุดนะคะรถเดิมๆตัวนี้ 659,000 บาทค่ะ 659,000 บาทลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะตัวนี้นะกับราคานี้เลยนะคะ Isuzu mux รุ่น 1.9 DVD นะคะปี 2017.18 รถบ้านมือเดียวค่ะนะคะไมล์ 90,000 เห็นไหมคะ เดิมๆสีเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับโครงสร้างกิ๊บๆนะคะคันนี้ แม็กไม่เคยซ่อมแม็กไม่ดุ้งไม่ร้าวนะนี่เลยเห็นไหมคะ สวยๆตกแต่งลายไม้สวยงามค่ะแล้วก็มีช่องเก็บสัมภาระจุกกระจิก เยอะมากๆนะคะเห็นไหมเอ่ยนี่ ช่องกลางก็เก็บได้อีก นะคะรถครอบครัว7ที่นั่งนะเป็นรถ ที่ใครหลายๆคนอาจจะชอบอยากได้กันนะคะคันนี้ประหยัดด้วยค่ะคุณพี่ประหยัดค่าน้ำมันแล้วก็ประหยัดการผ่อนได้ไปค่อนข้างเยอะเลยนะคะตัวรถเนี่ยผ่อนประมาณ 11,000 12,000 ไม่เกินนี้นะคะไปเดี๋ยวมี่พาชมห้องเครื่องกันค่ะ สำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีนะคะ DDI Blue Power ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 90,000 ค่ะนะคะทำอะไรเครื่องยนต์ของทาง Isuzu ไม่ได้เลยนะคะพี่ดูเครื่องยนต์สวยๆเลยพี่รอยแต้มสีรอยเม็ดอาร์พวกนี้ยังคงสภาพเดิมจากโรงงานหัวน็อตแต่ละจุดยังคงสภาพเดิมจากศูนย์ค่ะนะคะรถไม่มีร่องรอยการชนหนัก ไม่มีร่องรอยสึกหรอนะเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะจัดไฟแนนซ์ได้โอนได้นะคะเดิมๆโรงงานตรวจสอบเล่มจริงได้เลยแบตเตอรี่ดูแลให้ใหม่นะคะแล้วก็ของเหนียวดูแลให้ค่ะพี่นะ ส่วนตัวโครงสร้างพี่ดูนะคะรอยน็อตฝากระโปรงเดิมๆนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะคะสภาพสวยๆเดิมๆกิ๊บๆนะคันนี้นะราคาดีมากๆท่านใดสนใจนะคะก็มาเลือกชมรถมาลองขับได้เลยนะเห็นไหมคะเดิมๆโรงงานสวยๆกิ๊บๆเลยคันนี้นะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะสวยๆเดิมๆนะสวยๆเดิมๆสภาพดีๆนะคะท่านใดสนใจก็มาลองชมมาลองขับได้เลยคันนี้นะที่มินบุรีกรุงเทพนะคะนี่แผ่นเพจพี่ดูเพจเดิมๆค่ะนะคะรอยน็อตไฟหน้าพวกนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะ กิ๊บจริงคันนี้ค่ะพี่รถสวยกิ๊บเลยนะคะรับประกันนะนี่สติ๊กเกอร์จากทางโรงงานยังคงสภาพเดิมจากโรงงานค่ะรอยเม็ดอาร์ครอยซีลพวกนี้ยังเดิมๆจากศูนย์อยู่เลยคันนี้นะท่านใดสนใจก็จับจองกันได้เลยนะติดต่อได้เลยค่ะคันนี้ยังว่างอยู่นะคะรีบเลยนะคะ สำหรับนะคะท่านใดชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจนะคะอยากจะเป็นเจ้าของอยากจับจองรถ Isuzu มิวเอ็กซ์ 1.9 DVD นะคะตัวรถปี 2017.18 เลขไมล์ 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะรถมือเดียวของห้างป้ายแดงราคา 659,000 บาทฟรีดาวน์ได้เลยพี่ผ่อนเพียงเดือนละ 11,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศค่ะสนใจคันนี้นะคะโทรได้เลยที่เบอร์ 0967252736 ค่ะพี่ add ไลน์ได้เหมือนกันนะเบอร์น้องเอมมี่นะคะนะโอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าน้องเอมมี่อัปเดตรถยนต์จุดที่นั่งให้ชมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ